ครม.เห็นชอบขยายเวลาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินพื้นที่ชายแดนใต้อีก 3 เดือนนะครับ เริ่ม 20 มกราคมจนถึง 19 เมษายน 2568 และปรับลดอำเภอยะหาจังหวัดยะลาออกจากพื้นที่การประกาศครับนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่าทางคณะรัฐมนตรีนั้นได้เห็นชอบการขยายระยะเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่จังหวัดนราธิวาสยกเว้นอำเภอยี่งออำเภอสุไหงโกลกอำเภอแว้งและอำเภอสุขีรินครับ จังหวัดปัตตานีนั้นยกเว้นอำเภอยะหริ่งอำเภอปานาเระอำเภอมายออำเภอไม้แก่นอำเภอทุ่งยางแดงอำเภอกะพ้อและอำเภอแม่ลานครับและจังหวัดยะลานะครับยกเว้นอำเภอเบตงอำเภอยะหาอำเภอรามันอำเภอกาบังและอำเภอกรงปีนังออกไปอีก3เดือนครับทั้งนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 20 มกราคมไปจนถึงวันที่ 19 เมษายน 2568 ซึ่งจะเป็นการขยายระยะเวลาครั้งที่ 79 แล้วครับนอกจากนี้ก็เห็นชอบให้ปรับลดพื้นที่ของอำเภอยะหาจังหวัดยะลาออกจากพื้นที่การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 เพื่อนำพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรพุทธศักราช 2551 มาบังคับใช้แทนนะครับตั้งแต่ 20 มกราคมไปจนถึง 30 กันยายน 2568 เพื่อให้การบริหารจัดการการรักษาความสงบและความปลอดภัยมีเอกภาพและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดครับ